สวัสดีพี่น้องของเฮาทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้มาไฮ่มานาลงท่งลงท่า ก็เลยได้บรรยากาศสวยๆ งามๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากพี่น้องจ้า มื้อนี้มาปั่นนา มาสูบน้ำใส่นาเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิลงนาปีแล้วจ้า ก็เลยมาสูบน้ำใส่ รอรถปั่นดินเพิ่นมาปั่นให้ เฮาสิปั่นดองดินไว้ก่อนจ้า เพราะว่าเฮาสิใช้รถดำนาเอา ปีนี้บ่หว่านเนาะจ้า ปีนี้ดำเอาจ้าพี่น้อง ตอนแรกว่าสิหว่านแห้ง ก็เลยบ่ได้หว่านจ้า ฝนตกดี ก็เลยบัดนี้เลยเปลี่ยนใจจ้า มันหว่านแห้งบ่ทันแล้วเนาะ ถ้าสิหว่านน้ำหว่านตมก็สิใหญ่ช้าโพด ก็เลยสิดำเอาจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีจ้า ทางฝั่งพุ้นก็เป็นภูเขาเนาะจ้า บ้านเพิ่นฮ่มเย็นดีคักค่ะพี่น้องคะ เป็นภูเขา บรรยากาศร่มรื่นจ้า อยู่นาก็เย็นเสียยเสีย ก็เลยได้บรรยากาศดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมนี่ล่ะจ้า มาไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า ท้องไฮ่ท้องนาของเพิ่น คุณพ่อก็ลงไปเลาะไฮ่เลาะนาเนาะจ้า สูบน้ำใส่ ย้านน้ำมันรั่วลงนาคนอื่นเนาะ ได้บักจกก็ย่างเลาะไฮ่เลาะนา หมาก็พอหมาแล่นนำคน หมามานำสี่โตค่ะพี่น้องคะ แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่หั่นละ บรรยากาศบ้านเพิ่นมีแต่ภูเขาอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พี่น้อง ต้นไม้ก็หลายจ้า นำท่งนำท่า บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีคักจ้า บ่คือทางภาคอีสานเฮาเด้ ทางภาคเหนือ ภาคเหนือเพิ่นมีภูเขาเนาะจ้า แบกบักจกย่างอ้อมไฮ่นา ย่างอยู่คันแทนา หมาก็แล่นอ้อมนำก้นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ หาเลาะเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ถ้ามันมีฮูหนูหม่องใดน้ำมันรั่วใส่ข้าวเพิ่น บัดขึ้นมาเทิงคูคลอง บัดนี้ก็สิมาเบิ่งว่าข้างคูคลองข้อยคือรกแท้ว่าซั้น เอาบักจกมาก่นฮากไม้ก่นต้นไม้ออกจ้า รอรถไถเพิ่นมาเนาะจ้า เฮาสูบน้ำทิ้งไว้ก็รอรถไถเพิ่นมาปั่นให้ ฝั่งพุ้นเพิ่นหว่านแห้งเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเพิ่นกำลังงามจ้า ข้าวกำลังงาม กำลังสิอยากกินน้ำกินปุ๋ยแล้วพี่น้อง หว่านแห้งนำเพิ่นบ่ทันเนาะจ้า เฮาก็ดำเอานี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เฮาสะดวกแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นจ้า ลูกชาวนาเนาะจ้า พ่อแม่เพิ่นปลูกฝังให้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดนาไว้ถ้ากิน เฮ็ดนาข้าวเหนียวจ้า บัดนี้รถไถเพิ่นมาแล้ว คุณพ่อก็ลงไปหาเพิ่นนะจ้า ไปบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด ปรับหน้าดินหม่องใด ไถไฮ่ใดก่อน เพราะว่าเฮาสิปรับหน้าดิน แล้วก็ให้เพิ่นดุดคันแทนาออกให้แปลงหนึ่ง ให้มาปรับหน้าดิน แล้วก็ปั่นคันแทนาให้เนาะจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำมันรั่ว น้ำมันรั่วลงไปนาคนอื่นจั่งซี้แหมจ้า คันแทนามันนั่นฮูหนูหลาย ก็เลยปั่นใหม่จ้าพี่น้องจ๋า ฟ้าวลงไป มันสิไปหารถไถไปซี้โพยซี้บายบอกเพิ่นนั่นตั่ว ลงไปฮอดก็ไปสั่งเพิ่นว่าให้เฮ็ดจั่งใด ให้เฮ็ดแบบใด เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิถูกใจเจ้าของ ก็ไปสั่งเพิ่นเอง แดดแดดดอกพี่น้อง อยู่กลางไร่นานั่น แต่ว่าผู้คุณแม่อยู่เทิงฮ่มก็เย็นดีอยู่จ้า ต้นไม้ต้นไหลต้นยูคาเนี่ยลมเย็นเซียยๆ เพิ่นก็ได้ลงมาเนาะจ้า เพิ่นก็ดุดคันนาตรงนั้นออก เพราะว่าดินมันบ่เพียงกันจ้า เฮาต้องปรับหน้าดินใหม่ ย้านข้าวมันบ่งามเนาะจ้า เพราะว่าหญ้าหลายคักพี่น้อง เฮามาฉีดคุมหญ้าฆ่าหญ้าไว้แล้วเด้พี่น้อง จั่งมาสูบน้ำใส่นี่ เพิ่นก็ดุด เพิ่นก็ดันดินมา มาปั้นคันแทนาหม่องนี้ให้เฮาเนาะพี่น้องค่ะ ปรับหน้าดิน เพิ่นก็ปรับหน้าดิน เพิ่นคิดเป็นชั่วโมงจ้า ชั่วโมงละ 500 จ้าพี่น้อง เพิ่นก็ดันดินมา มาปั้นคูแทหม่องนี้ให้เฮา นาก็เป็นพักเป็นพักอยู่พี่น้อง นาบ่เพียงกันจ้า นาเป็นสูงเป็นต่ำเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเฮ็ดคูแทนาใหญ่ๆ ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันรั่วจ้า เดี๋ยวมันเก็บน้ำบ่อยู่ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่ล่ะเนาะจ้า เฮาเฮ็ดเองบ่ได้ เฮาก็จ้างเพิ่นนี่ล่ะเนาะพี่น้องจ้า ผู้รถไถเพิ่นก็ใจเย็นเติบอยู่ เพิ่นมารับจ้าง เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปอยู่นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นมาปรับหน้าดินให้ 6 ชั่วโมงนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ชั่วโมงละ 500 เนาะค่ะ ราคาปั่นราคาไถอีกต่างหากค่ะ เฮาสิปั่น เฮาสิปรับหน้าดินแล้วเฮาก็สิไถดองดินไว้ ดองดินไว้รอรถดำนาเพิ่นมาเนาะค่ะ รถดำนาเพิ่นมาดำให้อีกหลายมื้ออยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาเอาข้าวปลูกไปให้เพิ่นนั่น เพาะไปปลูกเป็น เพาะต้นเพาะกล้าไว้ถ้ามาดำให้ พ่อบ้านมันก็ขึ้นมาค้ำแอวล็อกจ๊อกเบิ่งเพิ่นไถนาเนาะ บ่อนขึ้นมาเทิงฮ่มคือเย็นดีแท้ บัดอยู่กลางไร่นามาฮ้อนแท้ เพิ่นว่าเด้ ก็เย็นแล้วเนาะพี่น้อง อยู่เทิงฮ่มเนาะ หาว่าไปตากแดดมันก็ฮ้อนนั่นแหล้ว เจ้าของมันขึ้นมา หมามันก็ขึ้นมานำเนาะจ้า ขึ้นมาเบิ่งแล้วบัดทีนี้ เพิ่นปั่นทางพุ้นแล้ว ก็สิอยากลงไปปั่นคันแทนาตั่วบัดนี้พี่น้อง ไปปั่นคันแทนาเองบัดนี้ ไปเก็บรายละเอียด มาสูบน้ำใส่ไร่นี่ไว้ สูบน้ำไว้ถ้าเตรียมถ้าเพิ่นเนาะค่ะ เตรียมถ้าเพิ่นมาไถมาปั่นให้เฮา เย็นสบายอยู่จ้า แฮ่งเห็นน้ำจั่งซี้ไหลจอกๆ อยู่แฮ่งเย็นคัก ผู้อยู่เทิงฮ่มเด้อพี่น้อง ผู้อยู่กลางแดดก็ฮ้อนคือเก่าจ้า เขาเจ้าก็ไถอยู่ฝั่งพุ้นล่ะ จักหน่อยไถแล้วเพิ่นก็สิลงมาไร่นี่ ลงมาไร่นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเด้พี่น้อง บัดนี้มีอยู่สามแปลงจ้า เพิ่นก็เฮ็ดงอมๆ อยู่พุ้นล่ะของเพิ่น ผู้นั่งเบิ่งอยู่ฮ่มก็เบิ่งเพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า สู้ไปเนาะจ้า ชีวิตลูกชาวนา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องจ้า จ้างเพิ่นหลายเฮาก็บ่มีเงินจ้างเนาะจ้า พ่อบ้านก็ลงไปปั่นคันแทนาเก็บรายละเอียด เพิ่นว่าฟ้าวไปปั่นก่อน ย้านดินมันแห้งก่อน มันสิปั่นบ่ได้ ถ้าคันแทบ่เรียบยามมาตัดหญ้า มันสิตัดยากเนาะจ้า เฮาก็ต้องไปเฮ็ดไปทำเอาล่ะ เพราะว่านาเฮาเนาะจ้า สิรอให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้ บ่มีผู้เฮ็ดเด้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอง นี่ล่ะจ้า บรรยากาศอยู่ท่งอยู่นา อุดมสมบูรณ์ดีอยู่เด้พี่น้อง บ้านเพิ่น ต้นไม้ต้นไหลก็หลายหลาย เห็ดก็ออกดีดีเด้พี่น้อง ต้นไม้หลายแล้วฝนก็ตกดี มันเป็นภูเขาเนาะจ้า จักหน่อยเห็ดละโงกก็ออกแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเก็บเห็ดละโงกมาเด้อจ้า มาทางภาคเหนือเด้อจ้า หว่างหั้นเห็ดเผาะออกหลายคักพี่น้อง เบิ่งแหน่บรรยากาศบ้านเพิ่น ฝั่งพู้นภูเขาก็อุดมสมบูรณ์คักจ้า ต้นไม้ต้นไหลขึ้นเต็มอยู่พี่น้องคะ อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่ภูเขา เป็นตาเงิดเนาะจ้า บ้านอิหยังภูเขาหลายอุบาทว์ อันนี้ก็น้ำเต็มแล้วเด้พี่น้อง น้ำเต็มแล้วเฮาก็สิดับเครื่องไว้ ถ้าให้เพิ่นนั่นมาปั่นให้จ้า ไฮ่นี่ ไฮ่นี่มันสิขุ่มจักหน่อยเนาะจ้า พอน้ำมาน้ำก็ท่วมเด้พี่น้อง น้ำท่วมบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ เฮ็ดนามีความเสี่ยงคือกัน เหลือน้ำเฮาก็จั่งได้กินเนาะจ้า โอ้ย เว้ามาแล้วก็เมื่อยอยู่จ้า ว่าสิบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดก็สิปล่อยถิ่มก็เสียดายนาเจ้าของเนาะพี่น้องจ้า เหลือน้ำเฮาก็จั่งกินเนาะ เฮาเฮ็ดนาข้าวเหนียว เฮ็ดข้าวไว้กินจ้า บ่ได้เฮ็ดขาย เหลือส่ำใดเฮาก็จั่งกิน เหลือน้ำเฮาก็จั่งกินเนาะพี่น้องจ้า เพิ่นก็สิหลิโตนเฮาอยู่ติ เห็นงอมๆ อยู่ เพิ่นก็สิบ่ท่วมของเฮาเบิดดอก เพิ่นสิจ่งไว้ให้กินอยู่ รถไถเพิ่นแล้วฝั่งพู้น เพิ่นก็ลงมาไฮ่นี่บัดนี้พี่น้อง กว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย 6 ชั่วโมงปรับหน้าดิน ปรับหน้าดิน 6 ชั่วโมงก็เป็นเงินหลายบาทอยู่จ้า ชั่วโมงละ 500 จ้า ฝั่งพู้นเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ลงมาไฮ่นี่ จักหน่อยเพิ่นก็แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็แดดอยู่จ้า แดดบ่ทันได้ลงอยู่ ผู้อยู่เทิงฮ่มก็เย็นดีอยู่ดอก ผู้อยู่ตากแดดก็ฮ้อนอยู่จั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ขับรถงอมๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นมารับจ้างเฮา เพิ่นก็สู้อยู่คักอยู่จ้า เมื่อยเพิ่นก็จอดเนาะ เซาเมื่อยเพิ่นก็ขับใหม่ งอมๆ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน สู้ไปตั๊วเนาะพี่น้อง สู้ชีวิต บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ซื้อรถมาแล้วก็มารับจ้างเพิ่นเนาะพี่น้อง มันราคาแพง เฮาก็หาเงินส่งต่อไป ผู้จ้างเพิ่นมา เฮาก็หาเงินไว้ถ้ามาจ่ายเพิ่นบัดนี้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิมาเก็บเงินนำเฮาบัดนี้ พอพ่อบ้านลงไปปั่นคันแทฝั่งพู้น แดดก็ออก ฝนก็ตกบัดนี้ แดดก็ออก ฝนก็มาตกรินบัดนี้ เป็นตาหน่ายเนาะพี่น้อง ลมก็เย็นเสียๆ อยู่เด้ ฝนตกมา พ่อบ้านเพิ่นก็อยู่พู้นล่ะ ปั่นคันนาอยู่พู้น เพิ่นว่าเย็นดี เพิ่นบ่ขึ้นมา มันบ่ตกแฮงเนาะจ้า รินพอส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ฝนตกแดด บัดนี้เพิ่นก็แล้วแล้วเนาะจ้า เฮาก็ได้บรรยากาศมาให้พี่น้องรับชม นี่ล่ะจ้า เพิ่นไถนา เพิ่นปั่นนาปรับหน้าดินให้เฮา เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ปั่นดองดินไว้ ก็เลยได้คลิปมาให้พี่น้องรับชมนี่ล่ะค่ะ กว่าสิแล้วก็ค่ำพอดีพี่น้องเอ้ย เป็นเวลา 6 โมงพู้นค่ะ ใกล้สิมืดแล้ว เฮาก็เตรียมตัวเก็บของขึ้นบ้านขึ้นซองกันตั่วพี่น้อง บัดนี้ เก็บของเมือเฮือนเมือซานซั้นตั่ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ ตะเว็นตกดินแล้ว กำลังลมเย็นเสียๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา จะแม่นมีความสุข สูดอากาศบ้านเฮา ได้กลิ่นดินกลิ่นฟางกลิ่นธรรมชาติ ความสุขจากธรรมชาติเนาะจ้าพี่น้อง ความสุขที่บ่ได้หาซื้อเนาะ ความสุขที่เกิดขึ้นมาเองเนาะจ้าพี่น้อง